สิวเสี้ยนที่จมูก ลอกเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าสิวเสี้ยนไม่ใช่สิ่งสกปรกนะคะ แต่มันคือซีบัมหรือน้ำมันกับเซลล์ผิวเก่าที่อุดตัน และส่วนหัวของมันทำปฏิกิริยากับอากาศ จนกลายเป็นสีดำหรือที่เรียกว่าออกซิเดชันค่ะ การใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยนจึงเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เหมือนการตัดยอดของวัชพืช ไม่นานรากของมันก็งอกขึ้นมาใหม่ แถมยังอาจทำให้รูขุมขนกว้างกว่าเดิมด้วย Activate Blackhead Decode Protocol หยุดดึงแล้วมาละลายกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ละลายด้วย oil หรือ oil cleansing นวด คลีนซิ่งออยล์ เบาๆ บริเวณจมูก หนึ่งถึงสอง นาที ตามหลักการ like dissolves like ออยล์จะช่วยละลายซีบัมที่แข็งตัวให้อ่อนลงและหลุดออกมาค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ทำความสะอาดล้ำลึกด้วย BHA หรือ Salicylic Acid สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ BHA เป็นกรดที่ละลายในไขมัน มันจึงซึมเข้าไปทำความสะอาดถึงข้างในรูขุมขนได้ค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอนะคะ โปรโตคอลนี้จะค่อยๆ ลดสิวเสี้ยน และทำให้เกิดใหม่ยากขึ้นในระยะยาว ใครมีปัญหาสิวเสี้ยนอยู่บ้าง คอมเมนต์มาแชร์กัน และถ้าไม่อยากพลาดโปรโตคอลดีๆ แบบนี้ กดติดตาม Skin Decode เลยค่ะ